ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบแปด แม่ลูกหารือร่วมกัน ฮ่องเต้ทรงขุ่นข้องพระทัย ผู้คนในวังและในราชสำนักล้วนทราบว่า หลายวันนี้ฮ่องเต้ทรงขุ่นข้องพระทัย แม้แต่รายการเป็นเพื่อนฮองไทเฮาทอดพระเนตรการแสดงงิ้วก็ยกเลิกชั่วคราว ตลอดทั้งวันนอกจากการประชุมตามปกติแล้ว แทบไม่มีผู้ใดพบเห็นฮ่องเต้ หลายวันนี้เหยากงกง โหกงกง และใต้กงกง ซึ่งถูกเรียกตัวมาใช้สอยในใหม่ถูกเหล่าขุนนางใหญ่ห้อมล้อมไว้ ทั้งหมดต้องการทราบว่าเกิดเรื่องอันใด ฮ่องเต้หาได้เบิกตัวขุนนางใหญ่ที่เป็นคนสนิทเข้าวัง ดูเหมือนไม่ได้กลัดกลุ้มพระทัยอันใด แต่ทั้งหมดทราบว่าฮ่องเต้ทรงขุ่นข้องพระทัย เนื่องเพราะในการประชุมช่วงเช้าหนังสือกราบทูลของเขตต่างๆ ส่วนใหญ่ถูกตีกลับไป ขุนนางเจิ้งชิงตึกต้าหลี่ซื่อถูกตำหนิรอบหนึ่ง แม้แต่ใต้เท้าฉินแห่งมนตรีแห่งรัฐก็ถูกฮ่องเต้ดุว่าเที่ยวหนึ่ง ตระกูลฉินเป็นคนสนิทของฮ่องเต้ เป็นแม่ทัพบู๊คนสำคัญ ยามปกติฮ่องเต้จะทรงไว้หน้าตระกูลฉิน ตอนนี้กลับ ทรงฉีกหน้า แม่ทัพใหญ่รักษาการมหานครคนปัจจุบันฉินเหิง ตอนเข้าออกสำนักจงสูเสิง ยังรักษารอยยิ้มอันแจ่มใสไว้คล้ายไม่ใส่ใจที่ฮ่องเต้ทรงดุว่าตระกูลของตน เหล่าขุนนางเห็นเช่นนั้นทราบว่าฮ่องเต้อาศัยการดุว่าคนสนิทกระตุ้นเตือนบุคคลบางคนในมหานคร นี่เป็นพิธีการอันคลุมเครือ ทั้งหมดคาดเดาไม่ออกว่าฮ่องเต้กระตุ้นเตือนผู้ใด เพียงทราบว่าเกิดการกระตุ้นเตือนแล้วจึงดังคาดหมาย เยี่ยฉงซึ่งถูกโยกย้ายไปยังเขตติ้งโจวทำหนังสือกราบทูลว่าตอนนี้แผ่นดินสงบสันติไม่ต้องคงกำลังทหารที่เขตติ้งโจวมากเกินไป สมควรตัดลดกำลังส่วนหนึ่ง นี่เป็นการแสดงความหวั่นวิตกของตระกูลเยี่ยขอลดกำลังทหารเอง ฮ่องเต้ก็ไม่ทรงหารือกับมนตรีแห่งรัฐหากอนุญาตตามที่ทูลขอ เหล่าขุนนางรวมทั้ง ซูอูซูต้าเสวียซื่อกับหูต้าเสวียซื่อ ซึ่งกลับเข้ารับราชการใหม่เข้าใจว่านี่เป็นผลต่อเนื่องจากเหตุการณ์ปลงพระชนม์บนวิหารหุยคง ไม่ได้นึกโยงไปถึงด้านอื่น หลังจากที่เยี่ยฉงขอลดกำลังทหาร ฮ่องเต้คล้ายมีพระทัยดีขึ้น ถวายพระพรฮ่อง ถวายพระพรฮองไทเฮาใหม่ ขณะเดียวกันทรงอนุญาตให้จางกงจู่เข้าวัง เปิดประตูตำหนักกวางซิ่นให้กับจางกงจู่อีกครั้ง การเว้นระยะห่างบางครั้งเป็นเรื่องดี แต่ก็อาจเกิดอันตราย ทั้งครอบครัวอยู่ร่วมกันจะปลอดภัยกว่า เฉินผิงผิงเข้าใจว่าฮ่องเต้ทรงคาดคิดเช่นนี้ มันลอบทอดถอนใจทราบว่าเรื่องราวไม่ได้เป็นไปตามแผนการของตนเอง ตนเองยังต้องกระทำอันใดอีก แต่เมล็ดพันธุ์เริ่มแตกหน่อแล้ว แต่เมล็ดพันธุ์เริ่มแตกหน่ออ่อน สักวันหนึ่งเครือเถาวัลย์ที่มีพิษจะแทงทะลุชั้นหินออกมา มีแต่ผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ในวังค่อยทราบว่าฮ่องเต้ไม่ได้มีพระทัยดีขึ้น พระพักตร์ยังแฝงแววกังวลและความลำบากพระทัยอยู่บ้าง ฮ่องเต้เป็นประมุขของแผ่นดิน เป็นผู้ปกครองวังหลวง เป็นที่ฝากชีวิตของทุกคน เป็นเครื่องชี้อนาคตของทั้งหมด ดังนั้นผู้คนในวังต่างระมัดระวังตัว ทั้งคาดเดาว่าในพระทัยฮ่องเต้ซ่อนความคิดอันใด เหล่ากงกงที่ประจำอยู่ในตำหนักไท่จีกับห้องทรงพระอักษรล้วนกรอกกลิ้งจนกลมเกลี้ยง ถึงแม้ถูกสอบถามแต่ก็ไม่ปริปาก มิหนำซ้ำภายใต้อำนาจของหงกงกง เหล่าขันทีนางกำนัลประจำวังต่างๆไม่กล้าซักถามมากความ จางกงจูพอกลับเข้าตำหนักกวางซิ่งก็กลับคืนสู่ความงามอันเฉิดฉัน ทุกวันไปเฝ้าฮองไทเฮาบางครั้งแวะไปยังวังตะวันออก พบกับฮองเฮาและไทจือ แต่นางเองก็นึกเคลือบแคลงสงสัยไม่ทราบว่าฮ่องเต้ทรงดำริอันใด ยามนี้หัวหน้าขันทีประจำวังตะวันออกกลายเป็นบุคคลสำคัญแล้ว นั่นเพราะมาเรียกว่าหงจูที่ผ่านมาปรนนิบัติรับใช้ฮ่องเต้ เป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้ มิหนำซ้ำฟังว่ามันเป็นญาติกับหงกงกง หากใช้บุคคลเช่นนี้ไปสืบข่าวนับเป็นตัวเลือกอันเหมาะสม หงจูเป็นขันทีชั้นที่สี่อยู่ในวังตะวันออกสามเดือนแล้ว เนื่องจากเป็นที่คนที่ฮ่องเต้ส่งมาบวกกับตั้งใจปรนนิบัติจึงได้รับการยอมรับจากฮองเฮา ฮองเฮาก็หยิบยื่นผลประโยชน์ให้แก่หงจูไม่น้อย ฮองเฮาทอดพระเนตรหงจูที่คุกเข่าอยู่เบื้องหน้าดำริว่าขันทีน้อยนี้มีหน้าตาหมดจดจึงตรัสว่า ฝ่าบาทเป็นห่วงบ้านเมืองเราสมควรแบ่งเบาความกังวลของพระองค์ ถึงแม้ว่าวังหลังไม่อาจยุ่งเกี่ยวกับข้อราชการ แต่หากล่วงรู้พระทัยของฝ่าบาท จะได้จัดยาบำรุงถวายสร้างความสดชื่นแก่พระองค์ หงจูกล่าวสอพอว่าฮองเฮาเนียงเนียงคิดอ่านรอบคอบนัก ฮองเฮาตรัสว่าไปสอบถามดูเถอะ หากฝ่าบาทล่วงรู้ก็ไม่ต้องปิดบัง นี่ไม่ใช่เรื่องที่ไม่อาจพบผ่านคน หงจูรับพระเสาวนีล่าถอยออกไป ขันทีคนดังล่าสุดผู้นี้เดินเตร่อยู่ในวังหลายรอบแล้วค่อยกลับวังที่ประทับของฮองเฮาคุกเข่าลงกราบทูลอยู่หลายคำ ฮองเฮาขมวดพระโขนงทอดถอนพระทัยว่าที่แท้เพราะเรื่องการคลังของประเทศว่างเปล่าเราก็ทราบว่าเขื่อนป้องกันของแม่น้ำใหญ่ได้รับความเสียหายต้องเร่งซ่อมแซม จนใจที่ขาดแคลนเงินทอง โอ้ หากว่าเราสามารถเนรมิตเงินทองขึ้นมาก็ประเสริฐ หงจูหัวเราะเฮ้อฮากล่าวว่าฮองเฮาเนียงเนียงเป็นมารดาของแผ่นดินไหนเลยต้องวุ่นวายใจกับเรื่องเหล่านี้ ส่วนการคลังของประเทศอยู่ในความดูแลของฟ่านซังซู ขุนนางซังซูแซ่ฟ่านแห่งกรมทะเบียนราษฎร์ ฮองเฮาพอสดับคำฟ่านซังซูก็พระเนตรก็กระจ่างวูบตรัสว่า ฟ่านซังซูดูแลกรมทะเบียนราษฎร์นานปี มีความดีความชอบอย่างสูง ไม่ทราบว่ามีวิธีแก้ปัญหาการคลังของประเทศว่างเปล่าอย่างไร หงจูฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า ฟังว่าเมื่อวานฝ่าบาทกริ้วรับสั่งว่ากรมทะเบียนราษฎร์ไร้ความสามารถ มิหนำซ้ำมันลดสุ้มเสียงเบาลงกล่าวว่า ฟังว่ากรมทะเบียนราษฎร์ก็เกิดความเสียหาย มีขุนนางยักยอกเงินหลวงเป็นจำนวนมาก ดังนั้นฝ่าบาทจึงกริ้ว ฮองเฮาสะท้านพระทัยขึ้นมา จากนั้นกลบเกลื่อนความรู้สึกไว้รับสั่งว่า นี่เป็นข้อราชการบ้านเมืองไม่ต้องบอกต่อเราแล้ว ระหว่างนี้ฝ่าบาทมีพระทัยอย่างไรมักเสด็จไปที่ใดในวังหรือ หงจูทราบว่านี่เป็นข้อห้ามในวัง จึงกัดฟันคลืบคลานถึงข้างพระวรกายฮองเฮากระซิบบอกอยู่หลายคำ ฮองเฮาทรงเลิกพระขนงจากนั้นหลุบ หลุบลงพระโอษฐ์สั่นระริกเล็กน้อย พระปรางกลับกลายเป็นขาวซีดรับสั่งว่า หอน้อยหอน้อยอีกแล้ว รอจนหงจูล่าถอยออกไปที่หลังฉากกั้นปรากฏชายหนุ่มผู้หนึ่งถลันออกมา ชายหนุ่มผู้นี้สวมชุดสีเหลืองอ่อน เขาใบหน้าอ่อนโยน ดวงตาเป็นประกาย ผู้คนในวังที่สามารถสวมใส่เสื้อผ้าสีนี้นอกจากฮ่องเต้ ฮองไทเฮา กับฮองเฮาคงมีแต่ไทจือรัชทายาทเท่านั้น ตอนนี้ไทจือแห่งรัฐจิ้งมีสุขภาพแข็งแรงกว่าสองปีก่อน อย่างน้อยใบหน้าไม่ขาวซีดอีก นี่นี่นอกจากฮองเฮาควบคุมอย่างเข้มงวด ห้ามไม่ให้หมกมุ่นกับเรื่องทางเพศเกินไป ไทจือพอเจริญวัยขึ้นก็ทราบว่าควรปรับปรุงตนเองจึงรับมือองค์ชายทั้งหลายได้ สำหรับกับไทจือศัตรูเมื่อก่อนหน้านี้ย่อมเป็นองค์ชายรอง แต่หลังจากที่องค์ชายรองถูกฟ่านเสียนจัดการรอบหนึ่งไทจือกลับพบว่าผู้ช่วยผู้นี้กลับเป็นราชโอรสของฮ่องเต้ มิหนำซ้ำยังเป็นราชโอรสที่เกิดจากนางปีศาจนั้น สำหรับกับวังตะวันออก เพราะสร้างความแค้นกับตระกูลเยี่ยตั้งแต่แรก ดังนั้นตอนนี้ไทจือจับตาดูฟ่านเสียนซึ่งอยู่ไกลถึงแดนเจียงนั้นเป็นพิเศษ ทั้งหมดต่างทราบแน่แก่ใจว่าหลังจากที่ชาติกำเนิดของฟ่านเสียนถูกเปิดเผยออกมา หากว่าไทจือขึ้นครองราชย์ฟ่านเสียนต้องไม่มีจุดจบที่ดี หากว่าฟ่านเสียนกุมอำนาจอยู่ในมือ ต้องไม่ยินยอมให้ไทจือขึ้นครองราชย์ ไทจือซ่อนตัวอยู่หลังฉากกั้น ฟังคำโต้ตอบระหว่างฮองเฮากับหงจูตั้งแต่ต้นจนจบ ดังนั้นกล่าวว่า พระมารดา สมควรลงมือต่อกรมทะเบียนราษฎร์แล้ว ฮองเฮาหลับพระเนตรลง ทรงดำริครู่หนึ่งแล้วตรัสว่า ขันทีหงจูผู้นี้สามารถไว้วางใจสักเท่าใด ไทจือตอบว่าประมาณเจ็ดส่วน ฮองเฮาแย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่าเราก็คาดคิดเช่นนี้ หงจูความจริงประจำอยู่ในห้องทรงพระอักษรติดตามรับใช้พระบิดาของเจ้า สมควรเจริญก้าวหน้า ตอนนี้ถูกย้ายมายังวังตะวันออก และเลื่อนตำแหน่งสองขั้นขึ้นเป็นหัวหน้าขันทีแต่ไม่มีอำนาจเช่นกาลก่อน ไทจือกล่าวว่าหากไม่ใช่ฟ่านเสียนเปิดเผยเรื่องที่หงจูรับสินบนต่อพระบิดา พระบิดาคงไม่ไล่หงจูออกมา เรื่องนี้ผู้คนในวังล้วนทราบดีเข้าใจว่าหงจูที่ออกจากห้องทรงพระอักษร เพราะว่าล่วงเกินใต้เท้าทีซือสำนักตรวจสอบฟ่านเสียน ฮองเฮาทอดถอนพระทัยตรัสว่ารู้จากการจัดการของฝ่าบาทพระองค์โปรดปรานขันทีน้อยหงจูจริงๆ ปัญหาอยู่ที่เราไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้เป็นจริงหรือเท็จ ไทจือขมวดคิ้วกล่าวอย่างครุ่นคิดว่าหงจูสมควร เคียดแค้นฟ่านเสียนขันทีนางกำนัลในวังเคยได้ยินมันขบเคี้ยวเคี่ยวฟันเอ่ยถึงเรื่องนี้ สำหรับทางพระบิดาต่อใช้ต่อให้ใช้หงจูมาเฝ้าควบคุมผู้บุตรแต่ครึ่งปีมานี้ผู้บุตรไม่ได้ก้าวเดินผิดแต่อย่างไรฮองเฮาผงกพระเศียรรับสั่งว่าขอเพียงสาเหตุที่ฝ่าบาทกริ้วเป็นความจริงก็สมควรตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์ไม่ปล่อยให้ฟ่านเจี้ยนอยู่ในกรมทะเบียนราษฎร์อีก ไม่เช่นนั้นฟ่านเสียนคุมท้องพระคลังแดนเจียงหนัน ฟ่านเจี้ยนคุมการคลังของประเทศมันน่าจะต้องประสบปัญหาแน่นอน ไทจือกล่าวว่าที่ผ่านมาผู้บุตรจดจำคำสอนของพระบิดาเพียงกระทำตามความประสงค์ของพระบิดาฮองเฮาขมวดพระขนงตรัสว่า อีกสักครู่เราจะไปที่ตำหนักกวางซิ่นสอบถามความเห็นของอาหญิงเจ้าดู ไทจือพอได้ยินพระมารดารับสั่งถึงจางกงจูดวงตาต้องทอประกายวูบจากนั้นกลบเกลื่อนไว้กล่าวอย่างลังเลว่า ครั้งนี้ยังจะขอให้ ท่านอาออกหน้าหรือฮองเฮาส่ายพระพักตร์ตรัสว่านางยากจะยุ่งเกี่ยวด้วยอีกประการตอนนี้ฝ่าบาทให้นางเข้าวังยังไม่ใช่คิดควบคุมในระยะใกล้เมื่ออยู่ในวังนางคิดติดต่อกับขุนนางใหญ่ในราชสำนักก็ไม่สะดวก พระบิดาเจ้ากระทำการใดทุกประการดูเหมือนรวบรัดแท้จริงแล้วผ่านการคิดอ่านวางแผน ประการนี้เจ้าควรเรียนรู้ให้มากไว้อ้อ ระหว่างนี้ท่านอาเจ้าคิดขยับตัวอันใดคงไม่สะดวกแล้ว พระมารดาของประเทศแม้ทอดถอนพระทัยแต่สายพระเนตรทอแววยินดีต่อคราเคราะห์ของผู้อื่นในสตรีรัฐชิ่งจางกงจูโดดเด่นเป็นพิเศษกับกบรัศมีของฮองเฮาไปจะให้พระนางยินดีได้อย่างไรตอนนี้พระสวามีทอดพระเนตรจางกงจูเป็นที่ขัดตาถึงแม้ว่าโดยสติสัมปชัญญะฮองเฮาทรงทราบว่าไม่ใช่เรื่องดีแต่ในด้านอารมณ์ความรู้สึกยังอดบังเกิดความสะใจมิได้ เราเพียงไปแจ้งต่อนางสักคำฮองเฮาทอดถอนพระทัยพลางตบไหล่ไทจือจากนั้นรับสั่งว่า เจ้ายังคงรักษาความสัมพันธ์กับท่านอาและเล่าเอ้ออันดับสองไปก่อนอย่าได้จดจำเรื่องที่ผ่านมาส่วนเรื่องตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์เราจะให้ผู้คนจัดการเอง ที่วางกลางพระโขนงพระนางทาแววเย็นเยียบตรัสอีกว่าถึงแม้ว่าทางบ้านพระบิดาเจ้าถูกตัวอุบาทเหล่านั้นสังหารสิ้น แต่ในราชสำนัก ยังซ่อนคนไว้สำหรับฟ่านเจิ้นมันโยกเงินในคลังของประเทศแห่งแดนเจียงหนันเข้าใจว่าสามารถตบตาผู้คนทั้งแผ่นดินแต่ตบตาฝ่าบาทได้หรือไม่ ต่อให้ฝ่าบาทโปรดปรานฟ่านเสียนกว่านี้ก็ไม่ปล่อยให้เกิดเรื่องเช่นนี้ ต่อหน้าต่อตาพระองค์ไทจือใจหายวูบค่อยทราบว่าพระกำกับดูแลทักษิณขวัญกล้าบังอาจถึงเพียงนี้จนพระมารดากับจางกงจูจับผิดได้ ฮองเฮาแย้มพระโอษฐ์คลางตรัสว่าภายหลังเหตุการณ์ของกรมทะเบียนราษฎร์แผ่นดินจะคืนสู่ความสงบสักระยะหนึ่ง ฟ่านเสียนไม่สามารถกระโดดโลดเต้นได้อีกขอเพียงเจ้าไม่กระทำเรื่องนอกกรอบยังคงเป็นไทจือต่อไป ไทจือทอดถอนใจกล่าวว่าหากนึกทบทวนถึงราชวงศ์ที่ผ่านมาคงมีแต่ผู้บทที่เป็นไทจือที่ใช้การไม่ได้ ฮองเฮาทรงพระสวนอย่างเย็นชาตรัสว่า ในประวัติศาสตร์ไม่ทราบมีไทจือมากน้อยเท่าใดที่มีสภาพย่ำแย่กว่าเจ้ายังกลัวอันใด ขอเพียงอดทนถึงวันขึ้นครองราชย์จะเป็นเวลาที่จะได้เชิดหน้าสู่ตา นางตรัสเสียงเย็นชาว่า โมโหที่ลงความเห็นว่าฝ่าบาทยังคงให้เจ้าขึ้นครองราชย์ย่อมมีเหตุผลของเรา โมโหนี่หมายถึง ฮองไทเฮาอ๋อโมโห แม่ของฝ่าบาทนั่นแหละ โมโหไทเจอกล่าวอย่างร้อนรุ่มว่าแต่ว่า เล่าเอ้ออันหมายอันดับสองนี่เล่าเอ้อนี่หมายถึงองค์ชายรองเนาะ ไทเจือกล่าวอย่างร้อนรุ่มว่าแต่ว่าองค์ชายรองไม่ถูกโค่นลงมาแต่องค์ชายสามลงสู่แดนเจียงหนันทั้งยังอยู่ในความดูแลของฟ่านเสียนนี่เป็นเรื่องที่ในวังลอบพิพากษ์วิจารณ์อย่างหนาหูองค์ชายสามอายุยังเยาว์กับติดตามใต้เท้าผู้แทนพระองค์ลงไปตรวจราชการ หรือเป็นการเรียนรู้หลักการปกครองบ้านเมืองเพราะเหตุนี้อี้กุ้ยผิงผู้เป็นมารดาขององค์ชายสามกลายเป็นตัวบุคคลที่ถูกกล่าวขวัญถึงแต่ว่าสตรีแซ่หลิวนางนี้ยังนิ่งเงียบงันไว้ฮองเฮาขึงพระเนตรใส่ไทจือตรัสด้วยความกริ้วว่ากระทั่งเด็กน้อยคนหนึ่งยังเกรงกลัวถึงเพียงนี้ช่างใช้การไม่ได้นัก ไทจือกล่าวด้วยความอัดอั้นตันใจว่าผู้บุตรดูไม่ออกจริงๆว่า พระบิดามีความคิดตามที่ท่านเอ่ยถึงฮองเฮาตรัสด้วยความขุ่นพระทัยว่าหากไม่มีความคิดเช่นนี้คงทอดถอนเจ้าออกจากตำแหน่งตั้งแต่แรก ไทจือฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าอาจมันดีพระบิดากำลังนึกหาโอกาสฮองเฮาส่ายพระพักตร์ตรัสว่าผิดแล้วเจ้ามีปมเด่นกว่าพี่น้องอื่นของเจ้าแต่ว่าเจ้าเองดูไม่ออก ไทจือกล่าวอย่างสงใจว่าสงสัยใจว่าปมเด่นอันใดหรือฮองเฮาตรัสช้าๆว่าองค์ชายใหญ่มีหลังฉากเป็นนครตงอีมารดาขององค์ชายรองสูกุ้ยเฟยมีอิทธิพลในมหานคร มารดาขององค์ชายสามอีกไม่ผิงมาจากตระกูลหลิวทั้งยังมีฟ่านเสียนหนุนหลังในองค์ชายทั้งหลายมีแต่เจ้าที่มีแต่เราสองแม่ลูกที่ไม่มีพวกพ้อง ไม่สามารถพึ่งพากำลังของตระกูล พระนางแย้มพระอกเย้ยหยันตรัสว่าเรากับฝ่าบาทเป็นสามีภรรยานานปี ทราบว่า พระบิดาเจ้ามีนิสัยระแวงเมื่อถึงเวลาสืบราชบัลลังก์พระองค์กลัวว่าอำนาจของตระกูลหลี่ต้องตกเป็นของประยุรญาติสายพระชายาดังนั้นผู้สืบราชบัลลังก์ต้องไม่มีขุมกำลังของตระกูลอยู่ทางด้านหลัง พระนางรับสั่งย้ำว่าดังนั้น องค์ชายรองก็ไม่ได้องค์ชายสามยิ่งไม่ได้คงมีแต่เจ้าดังนั้นฝ่าบาทปล่อยให้เฒ่าขาเป๋ฆ่าล้างตระกูลของมารดาหนึ่งนั้นเพราะเพื่อนางปีศาจนั้นอีกทางหนึ่งยายไม่ใช่เพื่อขจัดสิ่งกีดขวางในภายหน้าของเจ้า พระนางทรงลูบคลำแก้มที่เย็นเฉียบของไทจือทอดถอนพระทัยตรัสว่าไม่ต้องกลัวหากไม่มีปัญหาใหญ่อันใดไม่ว่าฝ่าบาทใช้วิธีการอย่างไรแท้จริงแล้วเป็นการกระตุ้นให้เจ้าเข้มแข็งขึ้น พระองค์เลือกเจ้าตั้งแต่แรกพระองค์ไม่เคยนึกเคลือบแคลงสงสัยต่อการเลือกของตัวเองมาก่อนต่อให้พระองค์เลือกผิดก็ตาม พระนางมีพระพักตร์เคร่งเครียดตรัสว่าเจ้าเข้าใจแล้วหรือไม่เจ้าสามารถขึ้นเป็นไทจือสามารถรับประกันตำแหน่งในอนาคตล้วนสืบเนื่องจากสามพันกว่าชีวิตของตระกูลมารดานับเป็นญาติผู้ใหญ่ของเจ้าพวกมันหลั่งโลหิตพลีชีวิตค่อยปูทางให้เจ้าเข้าก้าวขึ้นสู่ราชบัลลังก์ดังนั้นเจ้าต้องอดทนไว้อดทนจะพบกับความสำเร็จ ภายในวังเกิดลมชุนเทียนโชยพัดแต่ลมชุนเทียนของที่นี่กลับเยียบเย็นถึงเพียงนั้นสร้างความเหน็บหนาวแก่ผู้คนนัก ไทจือสยิวกายอย่างหนาวเหน็บเนื่องเพราะฮองไทเฮาควบคุมวังหลังอย่างเข้มงวด หลายปีนี้ไทจือค่อยทราบความจริงจากพระมารดาว่าในค่ำคืนนองเลือดของมหานครนั้น ท่านตากับพี่ชายของพระมารดาของตนเองล้วนตายใต้เหตุจลาจลครั้งนั้น <coughs> ที่แท้พระบิดาต้องการกำจัดประยูรญาติฝ่ายพระมารดาของตนเองให้สิ้นซาก ไทจือใจเขม็งเกร็งไม่ทราบสมควรมีปฏิกิริยาอย่างไรหากว่าพระมารดาแยกแยะถูกต้องอย่างนั้นขอเพียงตนเองรักษาความเยือกเย็นไว้ ขอเพียงภายภาคหน้าไม่เกิดปัญหาใหญ่อันใดสุดท้ายบัลลังก์มังกรยังเป็นของตนเอง สายตาของไทจือกลับกลายเป็นเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวสบสายพระเนตรของพระมารดาผงกศีรษะอย่างหนักแน่น บุคคลทั้งสองคล้ายลืมเลือนว่าระหว่างการสนทนาบอกว่าก่อนที่ไทจือจะสืบราชบัลลังก์จะไม่เกิดเรื่องใหญ่อันใดแต่ผู้คนทั้งแผ่นดินล้วนทราบว่าไม่ว่าเฉินผิงผิงหรือฟ่านเสียนล้วนเป็นบุคคลที่รู้จักสร้างปัญหา ในช่วงเวลาที่ไม่เกิดปัญหาใด วังหลวงกับราชสำนักแท้จริงเป็นสองร่างติดกัน เป็นฮ่องเต้เชื่อมโยงอำนาจทั้งสองส่วนนี้เข้าด้วยกัน ขุนนางในราชสำนักคิดประจบฮ่องเต้ ก็ต้องประจบคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ในวัง คนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ในวังคิดหยิบยื่นมือออกนอกวัง ก็ต้องพึ่งพาขุนนางภายนอกทำงานให้กับตนเอง นี่เป็นที่มาของกลุ่มผลประโยชน์ ดังนั้นเมื่อฮ่องเต้กล่าวที่ห้องทรงพระอักษรว่ากรมทะเบียนราษฎร์กลวงว่างเปล่า ก็ถูกถ่ายทอดออกนอกวังผ่านช่องทางต่างๆ แวดวงขุนนางเริ่มก่อวอร์ดคิดเคลื่อนไหว เป้าหมายสูงสุดของขุนนางคือ เรื่องที่ฮ่องเต้ไม่โปรด ผู้เป็นขุนนางต้องไม่ยอมพลาด แต่ว่าครั้งนี้เหล่าขุนนางเพิ่มความสุขุมรอบคอบและและระมัดระวังกว่าเดิม หนึ่งนั้นเนื่องเพราะคิดตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์ย่อมต้องเกี่ยวพันถึงขุนนางซังสู่กรมทะเบียนราษฎร์พระกำกับดูแลทักษิณฟ่านเจี้ยน ไม่ว่าผู้ใดล้วนทราบว่าพระกำกับดูแลทักษิณผู้นี้มากประสบการณ์มีความสัมพันธ์กับจิ้งอ๋องทั้งเติบโตขึ้นมาพร้อมกับฮ่องเต้ เหล่าขุนนางไม่ทราบว่าฮ่องเต้ยังทรงมีเยื่อใยต่อพระกำกับดูแลทักษิณหรือไม่ เหตุผลข้อที่สองคือบุตรชายของพระกำกับดูแลทักษิณแซ่ฟ่านนามเสียนมีชื่อรองว่าอันจือเป็นใต้เท้าทีซือสำนักตรวจสอบตอนนี้ยังเป็นผู้แทนพระองค์ประจำเส้นทางเจียงหนันที่มีอำนาจเต็ม หากว่าตรวจสอบฟ่านซังซูไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ทราบว่าฟ่านเสียนจะมีปฏิกิริยาอย่างไรเหล่าขุนนางเพียงทราบว่าองค์ชายรองคิดเคยคิดหลอกใช้นายน้อยรองของตระกูลฟ่านฟ่านซือเจ๋อสุดท้ายกระตุ้นโทสะของฟ่านเสียนเปิดฉากโจมตีขุมกำลังขององค์ชายรองจนแตกพ่ายไม่เป็นขบวนสุดท้ายองค์ชายรองถูกจำกัดบริเวณอยู่ในวัง เกียรติประวัติในการสู้รบนี้เพียงพอต่อการข่มขวัญผู้ที่คิดฉวยโอกาสทางการเมืองแต่ท้าวเสี่ยวฟ่านไม่สนใจแม้แต่องค์ชายรองไหนเลยใส่ใจต่อตนเองที่เป็นขุนนางหรือ แต่ว่าในวังยิ่งมายิ่งเพิ่มแรงกดดันมิหนำซ้ำข่าวกรองทุกสายยืนยันว่าฮ่องเต้มีพระประสงค์ลงมีดต่อกรมทะเบียนราษฎร์ต้นเหตุแห่งความขุ่นข้องพระทัยของฮ่องเต้ในหลายวันนี้มาจากกรมทะเบียนราษฎร์ดังนั้นเหล่าขุนนางเริ่มกลับบ้านไปทำหนังสือกราบทูล ในขุนนางเหล่านี้มีทั้งขุนนางมือสะอาดที่รักชาติบ้านเมืองต้องการให้ราชสำนักตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์ยังมีขุนนางใหญ่ที่รับมอบหมายจากคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ในวัง คิดอาศัยเรื่องนี้โค่นตระกูลฟ่านลงทั้งใช้เคล็ดวิชาตีวัวข้ามภูเขาทำลายชื่อเสียงของฟ่านเสียนซึ่งอยู่ไกลถึงแดนเจียงหนัน แต่ที่มีมากกว่าคือนักฉวยโอกาสที่คอยอย่างคำนวณพระประสงค์ฮ่องเต้หวังไต่เต้าขึ้นมา สรุปแล้วเพราะเหตุผลที่แตกต่างขุนนางในมหานครเกิดความคิดตรงกันร้องขอให้สำนัก ร้องขอให้ราชสำนักตรวจสอบเรื่องที่กรมทะเบียนราษฎร์กลวงว่างเปล่าจะได้มีคำว่ากล่าวต่อผู้คนทั้งแผ่นดิน จบตอนนะครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ